สวัสดีครับ คุณผู้ชม Headlightmag ทุกท่าน วันนี้พบกับผมคิวยุทธพิชัย
ต๊อบอาทิตย์ไม่สุขมากครับ
วันวันสายเจริญครับ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมรถอะไรครับพี่ต๊อบพี่วัน
อื้อหือ น้องก็คือ DEEPAL S ศูนย์ เจ็ด นะจ๊ะ
อ่
โอ้ย
เออ
าแล้วก็ยังมีอีกคันหนึ่งที่เราจะพาไปชมกันก็คือ
อ่า
DEEPAL นะครับ L ศูนย์ เจ็ด ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า สอง รุ่นนะครับภายใต้แบรนด์ DEEPAL นะซึ่งอยู่ในเครือ Changan ที่
ครับ
อ่า
ในวันนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดข้อมูลนะของตัวรถทั้ง สอง รุ่น ก่อนที่จะมีการประกาศราคาภายในงาน Motor Expo ที่จะถึงนี้
ครับ
เนาะ
ลุ้นนะคะ ลุ้นเลยว่าเท่าไหร่
หลายๆคนนะก็เห็นภาพกันไปแล้วแหละนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าทั้ง
ใช่
สอง รุ่นที่นี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพามาชมรายละเอียดกันทั้งภายนอกแล้วก็ภายในของทั้ง S ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ L ศูนย์
อ่า
เจ็ด เริ่มจากคันนี้ก่อนเลย S ศูนย์ เจ็ด
ครับ
นี่ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะมีความโฉบเฉี่ยว มีความคม
ใช่มีความคมเส้นสายคมจริง
ของเส้นสาย
ผมชอบมากเลยเส้นสายตรงเนี้ย
เนี่ยคมตั้งแต่โลโก้
อืม
มันดูสปอร์ต
แล้วจะทิม จะทิมก่อนไหมโลโก้
ใช่
เออ
อ่ะในส่วนของไฟด้านบนก็จะเป็นไฟ Daytime Running Light ซึ่งจะบอกว่า detail ข้างในไฟเนี่ยสวยมาก ตัวไฟก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ DEEPAL ก็คือจะเป็นแบบคล้ายๆกับรูปดอกไม้
อ่
อ่า
สามแฉกอ่ามีทั้งบริเวณไฟหน้าไฟท้ายเลย
า
แล้วก็กุญแจก็มี
อุ้ยแอบ spoil ได้ไหมแอบ spoil แอบ spoil
นี่
กุญแจก็เหมือน
เออเห็นไหมเหมือนไหมเหมือน ถ้ามาดูดีๆนะเหมือน
เออ
อืม
เหมือนกุญแจเลยนะคะ
ใช่ ซึ่งอ่าด้านบนเป็นไฟ Daytime Running Light แต่ว่าไฟหลักเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ
ครับ
เป็นไฟโปรเจคเตอร์
อ่า
แอล อีดี
ใช่ใช่ใช่
นะ แล้วก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์ต่างๆมาให้นะ เนี่ยวัสดุด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นสีดำ ต้องบอกว่าสัมผัสนะ
อืม
เห็นไหม อย่างตรงนี้ก็จะมีความแบบสากๆนิดนึง
เฮ้ยสัมผัสดีสัมผัสดี นี่มี texture ของพื้นผิวอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ตามรอยเลย
เออ
อ่า แล้วก็บริเวณด้านข้างของไฟก็จะมีช่องรับอากาศเพื่อไหลไปที่บริเวณซุ้มล้อด้านหน้าเนาะ
อ่า
แหย่เข้าไปได้เนาะ
ใช่
แล้วตรงนี้เป็นพลาสติกใสๆนะ ข้างในก็มี detail ของ
อืม
texture ข้างในนี้ด้วย
ใช่ใช่ทีนี้นอกเหนือจากฟังก์ชันที่เห็นอยู่นี้นะครับ ภายใต้ฝากระโปรง เดี๋ยว
ครับ
อ่า
เปิดให้ดู
อุ้ยเปิด
อ่า
เธอจะเปิดกระโปรงน้องเลยเหรอ
กระโปรงอะ
อ่าอู้
โอ้โห
อู้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ใหญ่ ใหญ่นะเนี่ย
เปิดขึ้นมาก็จะเป็น front trunk หรือว่า frunk นะซึ่ง
เออ แล้วฝานี่เป็นค้ำโช้คด้วยนะ
ใช่
ใหญ่มาก
detail ดีนะ เห็นไหม
ดี
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเก็บงานดีมากเลย
detail ดี
อุ้ยฉันไม่เคยเห็นรถคันไหนที่แบบ ข้างหน้าเก็บเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
อ๋อ front trunk ถือว่าใหญ่มาก แล้วก็
ใช่
ใหญ่ครับ
นี่มีพรมมาให้แบบนี้นะครับ
อืม
อ๋อ
บริเวณด้านล่างก็จะ
อ๋อนี่ตัน
อ่า เป็นตัน
ตัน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 
นี่นี่ไง นี่ไง เออ
อ๋อ
อืม
ตรงนี้อ่า
มีระบายได้ด้วย
อ่า
ตรงนี้มีรูระบายน้ำมาให้เออ
โอ
ใครอยากแบบว่า
้
แช่บงแช่
ไปต่างจังหวัดใส่น้ำแข็งอ่า
เครื่องดื่มเย็นๆเครื่องดื่มเย็นๆ
น้ำผลไม้น้ำผลไม้
ใช่
เออ
เออ
เออ ก็ถือว่าโอเค front trunk เนี่ยมีมาให้แล้วก็ขนาดใหญ่ทีเดียวนะครับสำหรับ
ใช่ใช่ใหญ่เลย
เอสศูนย์
ครับผม
เจ็ด โอเค เดี๋ยว
ฝากระโปรงเบาเนาะ
เลื่อนไปดูที่ทางด้านข้างกันบ้างนะครับ
ครับ
นี่ด้านข้าง โอ้โห นะด้วยความที่เป็น SUV ก็จะมีการติดตั้งพวกกาบต่างๆ ที่
อ่า
เป็นสีดำแล้วก็สีเทาแบบนี้มาให้
ครับ
คือต้องบอกว่าชอบ proportion ของคันนี้มาก
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการมองทั้งด้านหน้า มองด้านข้าง มองด้านหลัง หรือว่ามองมุมมุมเฉียงเข้าไปอย่างเงี้ยสัดส่วนดีมาก
ลงตัว
หน้าผากโหนกนูน
เขาเรียกว่า golden ratio
เออ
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 ครับ
นะครับ ด้านข้างก็จะเห็นว่า โอ้โห เส้นสายของตัวถังก็จะมีความราบเรียบ แล้วก็มีความคม
ใช่ความ
อืม
ของตัวเส้นบ่าตรงนี้
คมของเส้นสายใช่
ใช่ เฮ้ย
นี่เราขนาดกี่นิ้วคะเนี่ย
ใหญ่นะ
อ่า เป็น ร้อยยี่สิบ
<chuckles>
ยางที่ให้มาก็เป็น Dunlop นะ เอส พี Sport Max ศูนย์ห้าศูนย์
อ่า
ยางนี้ดียังไงครับพี่วัน
ดีครับ เป็นยางสปอร์ตครับ หนึบดีครับ
อ่า
ลายล้อก็ดูมีความเป็นแบบรองรับเรื่องของ aerodynamic นะจ๊ะที่เป็นแบบอ่าจะเป็นแบบ
ตามสมยุคสมัยของรถไฟฟ้า
ปิดๆหน่อย
อืม
เออ
เรียบๆหน่อย
นอกจากนี้ อ่าด้วยความที่เป็น
ครับ
SUV
อืม
ครับ
ground clearance ด้านล่าง หนึ่งร้อยหกสิบห้า
จ้ะ
มิลลิเมตร
อืม
เพียงพอเลย
ถือว่าสูงอยู่นะครับ
อืม
อ่ะ นี่นอกเหนือจากนี้มือจับเปิดประตูก็จะเป็นแบบ
เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้หมด แล้ว
flush door handle
ใช่
อืม
ก็คือเป็นแบบเรียบไปกับตัวถัง
เรียบไปกับตัวรถ
ครับ
อ่า ด้านท้ายนี่อยากให้มาดูดีไซน์ไฟท้าย ดีไซน์ไฟท้ายคือสวยมาก
สวยสวยสวยลงตัว
เส้นไฟคือคมมาก
อืม
ใช่
ความเนียนของการแบบส่องสว่างของไฟออกมาถือว่าดี
ครับ
แล้วก็ detail ตรงเนี้ยจะเหมือนกับตรง
มาก
สวย
ไฟหน้า
ใช่
อ่าก็คือดีไซน์ล้อมาไปข้างหน้า
นี่เราก็โอ้โห เห็นไหม
โอ้โฮ เป็นทับทิม
คือ
<laughs>
เม็ดเบ้อเริ่มเลย
เหมือนหน้าผากกันดั้มเลยอ่ะ
ดีไซน์สวยมาก
เหมือนหน้าผากกันดั้ม
นะ นี่แล้วก็การเปิดฝาท้าย
อ่าฝาท้ายไฟฟ้าหรือไม่
ฝาท้ายไฟฟ้า ไฟฟ้า แล้วก็มีปุ่มเนี่ยจะอยู่บริเวณเนี่ย จะอยู่เยื้องๆ
ไม่ได้อยู่ตรง
อ๋อ
มาทาง
กลางเนาะ
ฮะ
อยู่เยื้องๆมาทางฝั่งขวา
อ๋อ
นี่พอเปิดออกมาก็จะมีการค่อยๆกางขึ้น
อืม
โอ้โฮด้านท้ายกว้างมาก
อ่า
กว้าง
พอเปิดออกมาก็จะพบกับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังซึ่งกว้างจริง
กว้างจริง
คือ คือเขาจัดสรรของส่วนของมิติช่องอ่ะได้ดีนะเพราะว่ามันเป็นบล็อกจริงๆอ่ะทำให้วางของชิ้น
อืมใช่
ใช่
ใหญ่ๆได้แบบง่ายจริงๆ
อืม
ใช่
เนาะไม่บางรุ่นอ่ะฟังดูเหมือนใหญ่แต่แบบอาจจะมีโหนกนูนอะไรมา
ไอ้ตรงเนี้ยยื่นออกมา
อ่า
เออมันทำให้วางของ
อืม
ใช่
ชิ้นใหญ่ๆไม่ได้จริงๆอืม
วัดแค่ความจุอะโอเค รุ่นอื่นอาจจะดี แต่ว่าตรงเนี้ยถ้าวัดแบบระยะกว้าง
ครับ
ใช่ใช่
สูง อะไรเงี้ยเออถือว่าทำได้ดี
ทำได้ดีเลย
แล้วก็บริเวณพื้นตรงนี้ก็จะมีชุดนะครับปะยางฉุกเฉินมาให้มี
อา
อ่าสัญลักษณ์นะครับ
อ่า
มีขอเกี่ยวลากรถอ่า
ที่เรียกที่ลักรถอืม
ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะ
โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ
นี่ติดฝาท้าย
ใช่
การเป็น
ไฟฟ้า
อุ้ยอยากดูข้างในแล้วว่าไปดูข้างในกันเถอะได้ไหม
ใช่สำหรับการเป็น SUV นะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่แข่งตรงรุ่นของ DEEPAL
ครับ
S ศูนย์ เจ็ด ในเมืองไทยตอนนี้ก็อาจจะยังไม่มีตรงตัวเท่าไหร่ ใกล้เคียงกันสุดอาจจะเป็น
อ่า
Tesla Model Y
ใช่
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าอย่าง บี วาย ดี Atto สาม เนี่ย
อืม
ก็
คันนี้ก็จะใหญ่กว่ากัน
อันนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่
ชัดเจนคนละ
ใช่ใหญ่กว่า
กว่าครับ
segment
ชัดเจน
นะครับ โอเค ทีนี้ไปดูที่ภายในห้องโดยสารกันบ้าง ซึ่งบอกว่าเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับ
อา ผมขึ้นฝั่งนู้น
นี่ปึ๊บโอ้โหนี่ดูนะ
อุ้ยประตู frameless ด้วย
ใช่
เห็นไหม
คือการปิดประตูอะไรต่างๆ คือแบบ
คันล่าสุดที่เห็นเป็น เอส ยู วีแล้ว frameless อ่ะก็คือ
ดูหนักแน่นมาก
Maserati ตัว Levante
ใช่ เป็น Tesla Model Y นะ
โอ้โฮตึ๊บตั๊บดีนะ
ประตูคู่หน้า อ่ากระจกคู่หน้าก็จะเป็น acoustic glass แบบนี้เป็น สอง ชั้นนะครับ แต่ว่ากระจกคู่หลังก็จะเป็นแบบชั้นเดียวนะ อ่ะ นี่ก้าวเข้ามานั่งที่ภายในห้องโดยสาร
โอ้โฮ
ต้องบอกว่า
<chuckles>
เฮ้ย คือ perceive quality ดีมากคุณผู้ชมแล้วก็มีกิมมิคเล็กๆ
เออเฮ้ย
อ่ะ สมมุติว่าเอ่อตัวเซ็นเซอร์ที่เอาไว้ตรวจจับคนที่อยู่ภายในห้องโดยสารเนี่ย
ครับ
นะครับ พอมัน detect คนได้
อา
อืม
นะ ตัวหน้าจอเนี่ยก็จะหันเข้ามา
น้องหันหาเลย
ใช่ คือระบบดีมาก ไอตัวที่ใช้ Detect เนี่ยก็จะอยู่บริเวณตรงนี้
อ่
นะครับ
อืม
า
อ่า ใช่แล้ว แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยมีขนาดใหญ่มากนะครับ จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวที่เป็น Fastback เพราะว่าคันนี้ไม่มีชุดมาตรวัดมาให้นะสำหรับคนขับเนี่ยก็ใช้วิธีการมองจอเอา
ครับ
แล้วก็มีหน้าจอ Head Up Display มาให้นะ
อ่า
แต่ว่า รุ่นคันนู้น
ครับ
อ่า คันนู้นจะมีชุดมาตรวัดมาให้ แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ภายในของ DEEPAL S ศูนย์ เจ็ด ก็จะมีให้เลือกทั้งสีดำแล้วก็
ครับ
อ่า
ภายในที่เป็นสีส้มแบบนี้
สีส้ม
ก็จะ match กับสีส้มของภายนอกตัวรถนะครับ
ครับ
ใช่
ต้องบอกว่าหลาย ๆ จุดคือตรงไหนหุ้มหนังได้หุ้ม
โอ้โหนี่
ใช่ใช่ใช่
ตรงไหนบุนุ่มได้บุโห
งานดีมาก
Perceive Quality ดีมากคุณผู้ชม
ตรงนี้หนังกลับก็ทำดีมาก
นะครับ ใช่ อ่ะเบาะนะครับก็เป็นแบบไฟฟ้าอยู่แล้วนะ
ครับ
อ่า
แต่ว่าปรับได้ หก ทิศทาง ไม่สามารถปรับมุมกระดกตรงนี้ได้นะ เบาะเนี่ยก็ถือว่าสบายนะ
ครับ
ตัวฟองน้ำเบาะเบาะถือว่านุ่มนะครับ
ครับ
แต่ว่าตัวพนักพิงศีรษะก็จะออกแข็งๆนิดนึง
ครับ
นะ นี่พวงมาลัยก็สามารถปรับขึ้นลงเข้าออกได้
ปรับได้ อ่า telescope ได้
ใช่ เป็นแบบ สอง ก้านนะครับ หนังที่หุ้มเนี่ยก็ถือว่า
ดีไหม
คุณภาพใช้ได้ ฝั่งนู้นมีไงบ้างครับพี่
โอ้โห
นี่ โอ้โห
detail การเก็บการซ่อนปุ่มเนี่ยดีมาก แล้วตรงเนี้ยลำโพงยืดออกมาแบบให้เห็นเลยว่าเป็นลำโพงเนี่ย
ใช่
ดีพอ
ใช่ DEEPAL ลำโพง DEEPAL เนี่ยเห็นไหมวัสดุตัวหุ้มลำโพงก็จะเป็นแบบเป็นผ้าตัวกดกระจก
นะครับ ดูสวิตช์กระจกดิ
อ่าเป็นแบบนี้นะครับ
ไม่เคยเห็น detail ไม้ตรงนั้นก็ดูดีเนาะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ detail ดี
นี่คนนั่งหน้า belt ปรับสูงต่ำได้ด้วยนะ
เออ อุปกรณ์ต่างๆที่ติดตั้งมาให้ก็จะมีพวกหลังคากระจกนะหลังคากระจกของคันนี้ก็จะมีม่านมาให้ด้วย
อ่า ครับ
เออ เพราะว่าด้วยความที่เป็น SUV เนาะหลังคาสูงมีพื้นที่เหลือพอให้ติดตั้งม่าน
ใช่
ครับ
ใช่แล้ว
อ่าก็น่าจะถูกใจสำหรับลูกค้าชาวไทยหลายคนอ่ะด้านหลังเป็นยังไงบ้างพี่ต๊อบ
นั่งสบายไหม
กว้างสบายมากแกเอ้ย ไม่ได้อวยนะเนี่ย
จริงป่ะ
เออบรรยากาศดีแล้วก็ตัวเบาะอะนุ่ม
อืม
นุ่มแบบนุ่มจริงๆอ่ะใช่ใช่แล้วก็ตัวเนี้ยที่วางแขนอันนี้เราชอบมากเธอเป็นเป็นแบบแปะกับเบาะนะแต่ดูนะปึ๊บ
นุ่มแน่นนุ่มแน่น
โอ้โ
มันพอดีมัน
โอ้
ห
พอดีเห็นป่ะคือตัวหนอกเขาออกแบบมาให้หมอนอ่ะ
ไม่คือ fit fitting มันแบบ
ใช่มันลงมาแปะแปะกับตัวนี้ปุ๊บมันเลยขนาดไปมันไม่แปะลงมาเอียงๆอย่างนี้
fitting มันพอดีเลยอะ
อ๋อเห็นไหมแล้วก็
เออ
มีวัสดุวัสดุที่เป็นแบบ piano black นะมีช่องวาง
ใช่ ใช่เป็นโนแบ็กตรงนี้มาให้
ไม่ใช่พลาสติก
ช่องวางแบบ
ใช
เฉยๆนะ
เออช่องวางมื่อถือช่องวางแก้วเออ
ตัวนี้วางช่องมือถือใช่
นี่ detail ทำดีมากเลยนะ
ดีแล้วก็กระจกเนี่ยกว้างถึงนี้เลยนะก็เลยรู้สึกว่ามันแบบ
หัว ห่างจากหัวเยอะไหม
เออมันให้อารมณ์ความความเป็นรถพรีเมียมจริงๆเราสูงร้อยเจ็ดสิบ
ครับ ห่างเยอะไหม
เราวัด ไม่เยอะเราจะเหลือแค่นี้เองนะเราคิดว่าถ้าเกิดคนสูงสักร้อยแปดสิบอ่ะอาจจะติดละ
อ่า อ่า
อืม
เออประมาณนี้
แต่โดยรวมสบายเนาะ
สบายสบายสำหรับไซส์เราเราพอดีเลยเราชอบมาก
อ่าแล้วถ้านั่งตรงกลางล่ะ
ใช่ บางทีนั่งสามคนไง
ปึ๊บ
ไม่สบายเท่าข้างๆ
อ่าแต่
แต่ก็พอ
ดันๆใช่ไหม
แต่นั่งได้ไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยหลายๆคัน
แต่ก็พอได้ นั่งได้นั่งได้ อ่ะ
นั่งตรงนี้แล้วที่วางขาแทบ
โอ้
ลืมให้ดูที่วางขา
ไม่เหลือ ใช่
เธอมันเป็น
โห
flat floor
อ่า
ใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบ
อืม
มันไม่มีชุดเกียร์ไงอ่า
ใช่ แฟลตจริงๆแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ยังมีแบบให้เหลืออย่างนี้ได้อยู่เห็นไหมขยับขา
โอ้ดีมากเลยอ่ะ
แล้วก็สามารถปรับตัวซันเอม่านซันรูฟได้จากตรงนี้เลยม่านการรูฟตรงนี้
อ่าคนหลังร้อนก็ปรับได้ด้ว่ย
ตรงนี้ใช
แยกเลย
แล้วก็นี่แกล้งคนหน้าได้ด้วยสามารถเลื่อนบอก
เธอจะแกล้งฉันทำไมเนี่ย
ฉันอยากที่ได้ที่วางขาเพิ่มเธอก็ปรับขึ้นไปได้
เธอหยุดเดี๋ยวนี้
ประมาณนี้
โอเค
เอาล่ะ และนี่ก็คือในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ ทีนี้ในส่วนของงานวิศวกรรมนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยช่วงล่างเป็นอิสระสี่ล้อ
ครับ
นะ ด้านหน้าอิสระ ด้านหลังอิสระ ระบบเบรกให้มานะครับ เป็นจานเบรกขนาดใหญ่โตทีเดียว ระบบขับเคลื่อนเป็นขับเคลื่อนล้อหลัง
ล้อหลัง
ครับ
ด้วยมอเตอร์อันเดียว
อืม
นะกำลังสูงสุด สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า
โอ้โฮ
สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร
อืม
อืม
นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีความจุ หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง
ครับ
คันนี้เนี่ยระยะทางวิ่งที่เคลมเนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซีซึ่งก็กลางๆ
อืม กลางๆยัง
ครับ
ไม่ได้น้อยจนน่าเกลียด แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะ
เอ่อแต่ก็ไม่เยอะมาก
นะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะได้คันที่วิ่งได้ไกล ก็อาจจะต้องไปดูรุ่นที่เป็น
อืม
Fastback เพราะว่าคันนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของน้ำหนักตัวต่างๆ มิติต่างๆ ก็จะ
ลู่ลมกว่า
น้อยกว่าลู่ลมมากกว่า ก็จะวิ่งได้ไกลกว่า
อืม
เอาล่ะ
ใช่
ถ้าพร้อมแล้วไปดูอีกคันกัน
ไป
ป่ะ
อะ
อ่ะ นี่อีกรุ่นหนึ่ง
อืม มาแล้ว
โอ้โฮ
DEEPAL L ศูนย์
ใช่
เจ็ด อ่า คันนั้น S คันนี้ L
ก็คือจะเตี้ยเตี้ยลงมาทันที
สวย
แล้วดูสปอร์ตขึ้นทันที
ใช่ ใช่
แบนลงงี้
ใช่
ก็คือเป็นเวอร์ชั่นตัวถังซีดานกึ่งกึ่ง fastback หน่อย
ครับ
ใช่
นะครับ คันนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นเรียกง่ายๆ บี วาย ดี Seal มีคู่แข่งตรงรุ่นแล้วนะครับ
ใช่
เพราะว่ามิติแล้วก็ขนาดตัวถังภายนอกของ
อืม
L ศูนย์ เจ็ด เนี่ยคือใกล้เคียงกันมาก
ใช่แล้วหน้าตาก็คล้ายๆกันเลยนะ
ครับ
นะหน้าตา
ครับ
หน้าเดียวกันเลย
ภายนอกคือมา
ใช่
แหละ อืม
มาดีไซน์เดียวกันเลย แต่ว่าก็จะมีความลิ่มกว่า
อืม
มีความแบบเตี้ยกว่า
ใช่
ตีแบนลงมานิดหนึ่ง
ตามสไตล์รถเก๋งอะนะ
อา
ใช่
ใช่ detail ไฟก็ดีไม่แพ้กัน
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ใช่
ดอกไม้
อืม แล้วก็สีตัวถังภายนอก
ครับ
อ่ะ
อ่ะตัวนี้
คันนี้จะเป็นสีแบบเขียวๆออกฟ้าๆ
ใช่
เอ้ย
สำหรับ
สวยสวย
สวยนะ
สวย
สำหรับรุ่น L ศูนย์ เจ็ด ก็จะมีห้าสี
อืม
ขาวดำเทาแล้วก็ส่วนที่เป็นสีสันก็จะมีสีเขียวนี้ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำเงินนะจ๊ะ
ใช่ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นสี
อืม
metallic เห็นไหมคือคือเม็ดเม็ด
ใช่ใช่มีความ
metallic ฉ่ำมาก
ใช่
ฉีดแบบดีมาก
กลิตตรง glitter แน่นนะคะ
จริงจริงจริง
ฉีดดี
ดีไซน์โดยรวมก็จะมีความคมมากขึ้น
ครับ
นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้าง อ่า มีล้ออัลลอยติดตั้งมาให้ ล้ออัลลอยก็จะเป็นขนาด
อ่า
สิบเก้า นิ้ว
อ่าเล็กลงนิด
ครับ
ใช่
นึง
ยางที่ให้มาก็ไม่เหมือนกันนะเป็นยาง
ใช่แล้ว
ไม่เหมือนครับ
กิติ กิติสิงหา
กิติ
จีทีจีทีจีที
ปัตย์ไม่ไม่ใช่เหรอเป็นยาง
จีทีนะครับ
อ่าว่าจี
จีทีเออใช่
ที เหรอ
เป็นยางจี
จีที
ที ไซส์ สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบเก้า เฮ้ย ยางหน้ากว้างนะ
ครับ
อืม
นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างแม้ว่าจะเป็นตัวถัง Fastback หรือว่าซีดานทรงเตี้ย แต่ก็ยังมีการอ่ะติดตั้งพวก
สมล้อดำ
ซุ้มล้อมา
กรอบที่เป็นพลาสติก
บาง
เนี่ยแล้วก็ไล่มา
อ่าแต่ก็จะเป็นแบบกรอบบางๆ
ๆ ใช่
ไล่มาทั้งคันเลย
อ่า
มีชายเล็กๆตกแต่งมาให้
ใช่ชายด้านล่างก็จะเป็นสีดำ
ให้ไม่ล้นจนเกินไป
อ่าใช่
มันดูพรีเมียมนะ
คือการติดตั้งไอ้พวกนี้เข้ามาให้มันก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูเพรียว
ใช่
มันดู slim มากขึ้น
อืม
นะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเป็นคนละทรงนะ
ครับ
เออ
เห็นไหม
เออ ใช่ คนละทรงจริงใช่
คือหลาย ๆแบรนด์หลาย ๆ รุ่นนะ บางทีชอบแบบ
สหกรณ์ใช่ไหม
เอาเออเอามาแปะเอาอีกรุ่นนึงมาอีกแปะ
นะ ใส่ไปเลย
อืม
อีกรุ่นนึงซึ่งเอ้ยมี
เออ
detail มากกว่า
เออจะไฟเลี้ยวเห็นไหมมันจะมี
ใช่
มอเตอร์ไซค์ถูกใจสิ่งนี้
ความมันมีมิติ
ใช่ครับ
มันดูระยิบระยับดีจังเลย
ใช่ แล้วก็มือจับเปิดประตูด้านข้าง
เหมือนกัน
อ่า
ก็เป็นแบบซ่อนเหมือนกันอ่าแล้วก็ตัวกระจกเป็น frameless เหมือนกันนี่
ใช่แล้ว
กระจกคู่หน้าเป็นชั้นเดียวนะ
อืม
ไม่ใช่
อืม
อืม
acoustic glass
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในแง่ของการเก็บเสียงเดานะว่า S ศูนย์ เจ็ด ก็อาจจะทำได้ดีกว่าหรือ
อาจจะดีกว่า
อืม
เปล่านะครับนี่แผงประตูปุ๊บ
นะ
ดูแน่นดีเนาะเฮ้ย
เนาะ
อืม
แต่เส้นสายข้างรถเนี่ยผมชอบมากเลยนะมันดูแบบมีความแบบลงตัว
อืม
มัน fit in แบบพอดีเป๊ะ
ใช่
ใช่
อีกดีไซน์หนึ่งที่ผมชอบก็คือตัวบ่าตรงเนี้ย
ครับ
มันทำให้รถมันดูอ้วนๆอ่ะ
อ่า
อ่ะดูป
เออ
องๆเลย
ดูดูแบบดูแบบมีมัดกล้าม
อ่า
เออมีเนื้อมีหนังมากขึ้น
เออ ใช่ ด้านหลังก็จะเป็นดีไซน์
นะ เป็นยังไง โอ้โห
นะครับ คือเรียกว่าเป็น design language ของค่ายแล้วกัน
โอ้ยดู ดีอ่ะ
ก็คือมันไม่ได้เหมือนไปเอาของรุ่นไหนรุ่นอื่นมานะ
ใช่ ใช่ คือเจ้าอื่นอ่ะไฟท้าย แอล อี ดี ที่ตามสมัยนิยมเนาะชอบชอบเป็นเรียวเป็นเส้นยาวแต่อันเนี้ย
อืม ใช่
มัน
เป็นเม็ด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 แล้วเรียงกันแล้วมัน
มันเก็บ detail อ่ะ
ใช่มันมีมิติเข้าไปข้างในอีกเนี่ย
ใช่
พอมองแบบด้านบนลงไปก็จะเห็นเป็นแท่ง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 เรียงกัน
ใช่ อืม
คือไฟลึกเข้าไปอย่างนี้
คือ
ใช่มันลึกมันลึก
เป็น
detail detail ไฟสวยมาก แล้วก็
ใช่
อืม
ด้านบนก็จะออกแบบให้เป็นแบบกึ่งกึ่งสปอยเลอร์นิดนึง
สปอยเลอร์ ซ่อนๆไว้
นะครับแล้วก็ตัว
มีไฟกันดั้มอีกแล้ว
อืมใช่
สปอยเลอร์ตรงนี้เนี่ยก็จะอ่าถูกยึดติดไปเป็นชิ้นเดียวกับฝาท้ายนะ
เออ
ฝาท้ายเปิดที่เดียวกันป่ะ
ฝาท้าย
นี่ไง
แหมผู้เชี่ยวชาญ
อ่
เอ
ด้านการคลำ
า
อ
<laughs> กันล้วง
งานรีบงานรีบนะ
<laughs> นี่เป็นฝาท้ายไฟฟ้า
เฮ้ย กว้างอยู่นะ
โอ้โห
ใช่ฝาท้ายก็ออกแบบเป็นชิ้นเดียว
ใช่แล้วก็เป็นโชค
กับตัวกระจกบังลมหลังนะตามสไตล์รถยนต์
โชคไฟฟ้า
fastback พอเปิดออกมาก็จะได้พื้นที่ประมาณนี้เลย
ใช่
ยาวเลย
เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาจัดสรรพื้นที่ดีเห็นไหม
ครับ
ข้างๆมันไม่มีอะไรปูดออกมามันก็สามารถวางของชิ้นใหญ่เข้าไปเสียบ
อืม
คือเก็บตรงพลา
ฟับเข้าไปอย่างนี้ได้เลยอ่ะ
ใช่
พลาสติกแบบโหนกนูนอะไรออกมาหมด
อืม
อืม
เลย
แล้วที่สำคัญพับเบาะให้ราบไปได้เออ
อ่า
ใช่
สมมุติว่าจะวางเฟอร์นิเจอร์อีเกียชิ้นยาวๆเนี่ยก็สามารถทำได้
โอ้ยตรงนี้มีหลุมลงไปเก็บได้ของได้
โต๊ะเรียงได้เลย
ใช่
อีกนิดนึงนะ
ได้อีกนิดนึงได้อีกนิดนึง
ตรงนี้ได้อีกใช่ใช่ได้อีกนิดหน่อย
อ่าเอาไว้เก็บ
อืม
ได้ทุเรียนประมาณครึ่งลูก
แกงนะฮะ ถุงแกงก็ได้
ใช่
ทุเรียนไว้ข้างหน้าสิ
เอ๊ะแล้วถ้าอย่างนี้คุณวันจะนอนได้ไหมนะมันปรับเรียบไหมนะคุณวาน
อ่
เกลียดเสียงการส่ง
คุณวาน
า ลองดูลองดู
เสียงส่งแหลมมากเลย
เอ๊ะคุณวานมีที่ปรับเบาะมาข้างหลัง
นี่ การพับเบาะก็อาจจะต้องมาพับที่ข้างใน
อ๋อพับข้างในเนาะ
ใช่
อ๋อเหรอไม่มีพับอย่างนี้เหรอ
ไม่ก็ตรงนี้ <laughs> ล้วงเอื้อมหน่อย
ปุ๊บ นี่
อ่ะ
แหม
ก็ลำบากนิดนึงนะคะเฮ้ยคุณวาน
ไอเรื่อง คิวซี
พับเบาะได้หน้าตาประมาณนี้
ไหนเข้าไปสิลองเข้าไปสิคุณวานลองเข้าไป test
นะครับ
ไอเรื่องไอเรื่อง
สิ
คิว ซี การนอนเนี่ยพวกคุณยกให้ผมตลอดเลย
ใช่
ระวังหัวนะ เอ้ย อ่า เฮ้ย พับเบาะนอนได้นะแต่ว่าถ้านอนสองคนมันอาจจะเบียดเบียดนิดนึงว่ะ
เฮ้ยได้อยู่นี่
ไม่เป็นไรไม่ติด
เพราะมันไม่นอนมันนั่ง
อ๋อ
มันนั่งไม่ได้
ก็พอเอาไปนอนแคมปิ้งได้อยู่เนาะ
เออ ใช่ใช่พอได้อยู่
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบแปดเกือบร้อยแปดสิบ
เออ
หรือพอดีเป๊ะ
อืมก็เอาจริงๆถ้าจะนอนจริงๆอ่ะปรับเบาะข้างหน้าขึ้นไปอีกได้อีก
ใช่ใช่ใช่
มันก็ช่วยได้อีกนะ
อืม
ๆใช่
อืม
เออ
ก็ถือว่าโอเคนะ
พอได้พอได้พอได้
ใช่ใช่
กว้าง
นี่คือข้อดีของการเป็นหลังคาแบบ fastback นะครับ ก็คือตัวฝาท้ายเนี่ย เอ้ย เล่นอะไรกันเนี่ย
มันออกไม่ได้มันลึกช่วยช่วย
ก็คือไอ้ตัวหลังคาตรงเนี้ยมันก็จะออกแบบให้เป็นชิ้นเดียวกับกระจกนะข้อดีคืออ่ะได้พื้นที่
อืม อ่า
ใส่ข้าวของที่กว้างขึ้น
ใช่
แต่ว่าก็อาจจะมี limit ในเรื่องของความสูงของ
เออเสียวนะ
เออจริง
หลังคาเวลาที่เปิดขึ้นไปนิดนึง
ต้องระวังต้องระวังในนิดนึง
นะครับ เวลาไปเปิดตามห้างตามอะไรต่างๆก็
ๆอืม
ดูความ
ใช่
สูงของเพดานหลังคาให้ดีนะ เพราะว่าดูจากสายตาเนี่ยก็น่าจะมีประมาณสองเมตรได้นะ
มันมีมุมแหลมมุมอะไรอืม
อืม
อืม เอาละทีนี้เดี๋ยวไปดู
อ่ะปิด
ภายในห้องโดยสารกันบ้างนะว่าเป็นอย่างไร
เนี่ย ทรงซีดานยังได้ฝาท้ายไฟฟ้า
อ่ะก่อนก้าวเข้าไปนั่ง ด้วยความที่มีแบตเตอรี่ติดตั้งอยู่ใต้พื้นห้องโดยสารเพราะฉะนั้น พื้นเนี่ยสังเกตได้เลยว่ามันก็สูงอยู่ แล้วก็ตัวธรณีประตูต่างๆ ก็ถือว่าหนาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการการก้าวขึ้นลงเนี่ยก็อาจจะ
เออมันสูงจริงเนาะ
ติดปัญหาเรื่องนี้นิดนึงนะครับ ก็คือขามันจะไปไปเบียดกับไอ้ตรงพื้นตรงนี้นะครับอืมอ่ะพอก้าวเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยคือกระจกบังลมหน้าทัศนวิสัยด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างตีบนะ
ครับ ครับ
มาลักษณะเดียวกับ บี วาย ดี Seal เลย
อ่า
นะครับสำหรับคนที่ชอบรถโป่งๆนะ
เออ
ก็อาจจะยังตอบโจทย์ได้ไม่ถึงกับดีนักก็แน่นอนแหละว่ารถเนี่ยมันอาจจะต้องออกแบบให้ได้ในเรื่องของ Aerodynamic ให้ได้รูปทรงภายนอกที่สวย
อืม
นะครับแต่ว่าอ่ะถ้าตัดเรื่องนั้นออกไปนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่ติดตั้งมาให้เฮ้ยดูดีดูพรีเมียมสมกับเป็นแบรนด์พรีเมียมของ Changan เลยนะ
มีเดินด้ายเขียวตัดดำด้วยนะ
เออใช่
เปิดคอนโซลเนี่ย
ดูดีอ่ะ
มันเก็บ detail แบบดีมากเลยนะงานเย็บอะ
ดูดีเออเนี่ยหนังต่างๆเห็นไหมมีลวดลงลวดลายสีเขียวที่เลือกนำมาใช้คือ
เออ ใช่ ใช่
แหมพอเห็นเป็นสีเขียว
แล้วดูแล้วดูลายพลาสติกตรงนี้ดิ
อืมใช่
ลายพลาสติกยังทำดีเลยอะ
ชอบตั้งแต่คันเมื่อกี้แหละเป็นโทนน้ำตาลอมส้มที่ดูสวยคันนี้ก็เป็นเออคันนี้ก็เป็นโทนเขียวที่ดูสวย
ใช่ ดูพรีเมียม เออ
เออโดยรวมผมว่าวัสดุภายในผมให้ชนะ บี วาย ดี Seal นิดนึงแล้วกันแล้วก็ถ้าเทียบกันกับเอ่อ D segment ญี่ปุ่นอย่าง Honda Accord หรือว่า Camry ผมว่าคันนี้ก็ดูดีกว่าเยอะเลยนะ
เยอะ
เออแล้วก็อ่ะความแตกต่างระหว่างตัว S กับตัว L
ครับ
อืม
นะครับก็คือนี่
อย่างแรก
ใช่ชุดมาตรวัด
จอ
ใช
อ่า
คัน่นี้มีมาตรวัดมาให้อ่าแล้วก็หน้าจอตรงกลางก็มีมาให้แต่ว่าเอ้ยทำไมมันไม่หันเข้ามาหาคนขับ
ครับ
เพราะว่า
อ๋อมันหมุนไม่ได้
น้อง ใช่ น้องไม่ได้ยืดออก
อ่า เ
ใช
มาแบบ
พราะเธอมีจอ่ตรงนั้นแล้วไง น้องก็เลยไม่ต้องหันออกมาให้ดูอะไรแล้ว
อืม อ๋
เอ
ให้พวกให้พวกเรา
อ
อ
ดูบ้าง
อ่า
ใช่
เออ
ประมาณนั้นแล้วก็เบาะนั่งเป็นยังไงพี่ผมว่า
ผมว่าใกล้เคียงกับคันเมื่อกี้นะ มีความนุ่มแน่นเรื่องวัสดุ
เอ่อเบาะตัว SUV ผมว่านุ่มกว่าหน่อยนึง
หรอแต่ว่าคันนี้ซับหลังดีนะ
อืม อืม
กลางหลังอะผมว่าพอดีกับหลังผมเลย
ขนาดเบาะแอบ
อืม
แอบเล็กกว่า S ศูนย์ เจ็ด นิดนึง
ครับ
นะครับแล้วก็หนังเนี่ยมีความแข็งมากกว่าก็อย่างที่บอกแหละก็คืออาจจะตอบโจทย์การใช้งานที่แตกต่างกันคันนี้อาจจะเน้นสปอร์ตหน่อยคันนู้นอาจจะเน้นนุ่มหน่อย เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่ทีมเอ่อ
ครับ
อาร์ แอนด์ ดี เขาแจ้งเรามาก็คือว่าในแง่ของช่วงล่างนะครับนอกเหนือจากระยะสูงต่างๆแล้วเนี่ย setting ของโช้คอัพแล้วก็สปริงคันที่เป็น S ศูนย์ เจ็ด ก็จะนุ่มกว่าคันนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันในช่วงทดลองขับหลังจากนี้นะครับอ่ะกลับมาที่ห้องโดยสารต่อด้านบนนะครับมีหลังคากระจกเต็มบานนะครับแต่ว่าไม่ได้มีม่านบังแดดมาให้
ครับ ครับ
อ่าแต่ว่าก็มีการพวกเคลือบพวกสารกันร้อนอยู่เนาะพี่อืมในส่วนของตำแหน่งนั่งต่างๆก็ถือว่าเอ้ยออกแบบมาโอเคเลยนะครับอ่านี่ปึ๊บ
ใช่ ครับ อ้าวมีจอให้ดูด้วยตำแหน่งเบาะ
ใช่ สามารถปรับ memory ได้นะ memory เนี่ยใช่ปรับบันทึกที่นั่งได้อย่างนี้เลยนะครับอ่าพวงมาลัยก็สามารถปรับได้สี่ทิศทางเป็นแบบสองก้านนะครับเฮ้ยตัวเบาะเนี่ยเห็นไหม
โอ้ปรับจากจอได้ ครับ
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเวลามาอยู่ในเมืองไทยคือคันไหนก็ตามที่มีระบบระบายความร้อนก็คือระบบเป่าลมจากเบาะคือมันจะได้ใจผมเป็นพิเศษ
ครับ
นะครับเนื่องจากว่ามันเย็นเร็วอ่ะ
อืม
บางทีอากาศภายนอกสนามมันเย็นแล้วแต่ว่าบางทีเบาะมันยังร้อนอยู่แต่ว่าการมีระบบนี้มาคือดีมากเวลาจอดตากแดดเนี่ยเห็นไหม
ใช่ ใช่ คือลบข้อเสียของการเป็นเบาะหนังที่อมความร้อนออกไปเลย
ใช
อื่ ม
ก็คือไม่อมแล้ว
<laughs> ไม่อมแล้วครับใช่
คายความร้อนออกไป
ครับผม
นะครับพื้นที่ต่างๆนี่เห็นไหมวางโขงวางขาก็กว้างประมาณนึงนะครับคอนโซลฝั่งซ้ายแอบเบียดขานิดนึงแต่ว่าไม่ได้เยอะพอรับได้นะครับอืมอ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูเบาะนั่งด้านหลังกันบ้างเดี๋ยวผมลองไปนั่งข้างๆพี่ต๊อปเทียบ
ครับ
feel ดูกับคู่แข่งนะว่าจะเป็นยังไง
ได้ เออ
นี่
ข้อเสียหนึ่งอย่างที่เพิ่งเจอเมื่อกี้
ตูหลัง
เป็นยังไงครับ
กระจกบานหลังปรับลงสุดได้แค่นี้จ้ะ
เพราะว่าเฟรมประตูมันค่อนข้าง
อืม
ใช่อ่ะใช่ใช่เขาออกแบบมาค่อนข้างจำกัดนะด้วยความให้มันสวยงามเนาะเห็นไหมมันตัดเฉียงมาเงี้ยมันเลยลงสุดอีกไม่ได้ละใช่ได้แค่นี้
จะสั้น ใช่ใช่ เฟรมประตูมีจำกัด
อืม
อ่ะพอเข้ามาที่ด้านหลังเป็นไงพี่ต๊อป
อืม คัน SUV มีความโปร่งสบายมากกว่าชัดเจน
อ่า
อ่า แล้วก็ตัวเบาะอันนี้จะรู้สึกว่าโอบกระชับมากกว่า
อืม
อืม
นะคะ แต่ว่าพื้นที่หัวเนี่ยเหลือพอๆกันเหลือประมาณเท่านี้
อ่ะ
อืม
เออถึงแม้จะเป็นซีดานนะ
พอกัน ครับ
อืม
พื้นที่ขาล่ะ เป็นยังไงสองคน
คันเมื่อกี้สบายกว่า
คันเมื่อกี้สบาย
เหรอ
ใช่คันเมื่อกี้สบายกว่า
กว่าแน่นอนเอสยู
อันนี้เป็นแฟลตฟอร์มเหมือนกัน
วีใช่
ใช่ถึงจะเป็นแพลตฟอร์มแต่ว่าอันนั้นอ่ะมีพื้นที่เหลือเยอะกว่านะจ๊ะ
อืมแต่คันนี้เบาะก็นุ่มเหมือนกันพนักพิงหลังไม่สามารถปรับเอนได้นะครับ
อ่ะแต่ก็ไม่ได้แย่ อืม
ครับ
ก็ถือว่าตั้งชันกว่า บี วาย ดี Seal อยู่แล้วก็
อืม
พื้นที่วางขาอาจจะไม่ได้เยอะนักเนี่ยเห็นไหมเหลือประมาณไม่ถึงคืบถ้าเทียบนะครับกันกับคู่แข่งในแง่ของเบาะหลังคันไหนนั่งสบายกว่าผมว่า
ใช่
บี วาย ดี Seal ก็ยังถือว่าชนะอยู่
อืม
อืม
นะครับแต่คันนี้ก็ยังได้เบาะที่มันนุ่มๆอยู่นะ
แต่จะบอกว่านี่นี่ตรงกลาง
มันไม่โด่งขึ้นมา
ตรงกลางคันนี้นั่งสบายกว่าคันนู้นนะจ๊ะ
อืม
ไม่โด่งขึ้นมา
เออตรงกลางใช่แล้วมันนี่มันนุ่มกว่า
อืม
อืม
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยในคันนี้ก็คือ หัวแบบมิกกี้เมาส์ทั้งสี่ตำแหน่งเพราะว่าใน
อ่า
ครับ
รถราคาเนี้ยไม่เห็นมีใครให้มานะเป็นแบบมิก
ใช่
ใช่
กี้เมาส์แล้วมันแบบเออมันสบายกว่า
เออ
ใช่
คันนั้นมินิเมาส์นะ
แล้วก็คันนี้อันนี้ที่วางแขนให้ดูนิดนึง
อืม
อ๋อเอาลงมา
อ่ะก็จะเป็นแบบนี้
นี่
เลย
อืมเป็นแบบนี้
ชอบอะชอบความ piano black
ใช่
ให้มาเยอะ
เออแม้ว่ามันจะเป็นรอยง่ายหรือเป็นอะไรก็ตามแต่มันดูแล้วมันสวยอะเออ
อ่าเบาะหลังก็จะมีที่วางแก้วมาให้เนาะตรงนี้แค่นี้แค่สองตำแหน่ง
วางวางแขนแล้วพอดีไหม
ใช่ครับ นี่แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเป็นวัสดุที่แบบเหนียวเหนียว
พอดีพอดี ซ้ายขวาพอดี ใช่ นุ่มๆด้วยนุ่มๆเหนียวๆเป็น
อ่าใช่เหนียวเหนียวนุ่มๆก็
ให้มัน
ยาง
คือกัน
ดูดแก้ว
รองไว้
กันลื่นเออ
ดูดแก้วอ่า
แล้วก็แอร์หลังมีมาให้สามารถปรับอุณหภูมิได้เด้อ
ใช่แล้ว
มีอันเดียวเหรอ
ปรับพัดลมได้ปรับอุณหภูมิ่ได้มีช่องเดียว
ใช อุณหภูมิอ่ะมันจะเป็นอันเดียว
อืม
กับผู้โดยสารด้านหน้า
ครับ
อ๋อ
ก็คือตรงนี้ปรับเท่าไหร่ตรงนั้นจะปรับเหมือนกันก็คือเป็น dual zone ไม่ใช่สามโซนนะ
อ๋อโอเค อืม อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่คันนี้ไม่เหมือนกับคันนู้นก็คือ คันนี้มีโลโก้โซนี่มาให้
อ่า
โอ้ เออ ก็คือเป็นลำโพงของโซนี่แต่แต่แต่แอบถามมาสืบมาสายลับนาตาชาบอกว่า
เป็น อืม อืม
โอ อี เอ็ม เดียวกัน คุณภาพเสียงเท่ากัน
แต่ต่างกันแค่โล
อ่ะ
<laughs> แค่แค่เออคันนี้ตี
โก้
ตัวเดียวกัน
ตา ตีตาโซนี่มาให้เฉยๆ
อ่าเบิกพาไปใส่ได้
เออ
ตัว
เท่ๆ
เออ
เดียวกัน แต่ว่าแค่มียี่ห้อติดมาให้เออ
เออก็จะดูมี value กว่ากันนิดนึง
อ่า
อ่า
ทีนี้เดี๋ยวไปดูในแง่ของขุมพลังแล้วก็ไปดู front trunk กันบ้าง
ครับ
นะครับป่ะ
โอ้แน่นอนครับ
ปึ๊บ
ช่องเก็บทุเรียนของเรา
นี่ ในแง่ของการเปิดฝากระโปรงอาจจะต้องล้วงไปดึงสลัก
อ่ะ
อ่
เรื่องล้วงยกให้
ซึ่ง
า
ผม
อยู่ลึกนิดนึงนี่สลักอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเปิดดูแล้วอาจจะหาไม่เจออ่ะโอเคในส่วนของ
ครับ
front trunk แน่นอนว่าคันนี้มีมาให้แล้วก็ไม่ได้แค่ว่ามีมาให้อย่างเดียวคือใหญ่ด้วยลึกด้วยนี่ลึกประมาณไหนประมาณแบบโห
อ่า ลึก
เหมือนจะลึกกว่าคันเมื่อกี้ป่ะ
เป็นฟุตอ่ะเอ้ย
ใช่
คิดว่าหมดแล้วใช่ไหมนี่
มีอีก
ยังมีลึกลงไปอีกเฮ้ยลึกมาก
มีอีก ใช่
เออจริงๆจริง
อ่าเพราะอย่างจริงอย่าง Tesla Model สามนะมีมาให้ก็จริงแต่ว่ามันจะตื้นแค่ประมาณเนี้ย
อ่า
เออซึ่งมันก็วางของได้ไม่เยอะหรอกแต่คันนี้ก็คือปุ๊บ
อืม จริงจังมาก
ลึกแบบนี้เลย
ๆบุ๋มลงไปเลย
ใช่นี่
แล้วข้างล่างมีอีก
ข้างล่างมีอีกมีอีกก๊อกนึงอีกเอ้ยอันนี้น่าจะใช้งานได้จริงๆคือวางแบบน้ำ
เออ
หนึ่งจุดห้า ลิตรอะเป็นแพ็คๆอะวางได้อันนี้วางได้ชัวร์ๆนะครับ
ใช่ รถ
อืม
ในส่วน
ใครหน้าใครรถใครหน้าลอยนะคะก็เอาซื้อน้ำมาใส่ไว้
อ่า ซื้อน้ำมาตวง
ข้าวสารยังใส่ได้เลย
ใช่ใส่ข้าวสารได้
ถุงข้าวสารยังใส่ได้เลย
ใช่ใช่
เออใหญ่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 แล้วก็มีการค้ำยันด้วยโช้คอัพต่างๆมาให้อย่างดีนะครับในส่วนของฝากระโปรงแล้วก็อ่าสำหรับขุมพลังยกชุดมาจากคันนู้นเลย
เอาจริง เออ อ่า
ใช่แล้ว
โอ
เอส ศูนย์เจ็ด
้
ก็คือเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลัง
ครับ
สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่เท่ากันแต่ว่าวิ่งได้ไกลกว่า
ถึง
อ่า
เพราะว่าคันนี้เนี่ยเบากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัม
ใช่
อ่า
รู้ลมกว่าด้วย
ใช่ลู่ลมกว่าระยะทางที่สามารถวิ่งได้ไกลสุดเนี่ยก็อยู่ที่
ด้วยทรง
ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรมาตรฐาน
เอ็น อีดีซี
เอ็นอี ดีซี
โอ
นะครั้บก็ถือว่านะก็ไกลอยู่ไกลกว่าเวอร์ชัน
ใช่ไกลอยู่
SUV แหละ
เยอะอยู่นะ
ไกลกว่า
อืม
หลายสิบกิโลอยู่นะ
แล้วก็ในส่วนของ ดี ซี Fast Charge เนี่ยรองรับได้ประมาณ แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์
นอกจากวิ่งได้ไกลกว่าแล้วน้องยังแรงกว่าด้วยนะจ๊ะคันนี้ศูนย์ถึงร้อยภายใน
เท่าไหร่ครับ
หกจุดสองเก้า วินาทีเท่านั้น
ทศนิยมไปอีก่
ใช แต่ว่าถ้าเป็นคัน SUV ก็จะได้ หกจุดเจ็ด นะจ๊ะ
ใช่ครับก็ถือว่า
ตามไปอยู่
วินาที
เพียงพอต่อการใช้งานแน่ๆ
อ่ะอุ้ยก็ถือว่าแรงแรงเลยนะ
มันแรงแล้ว
คือ
เออ
ครับหกวิเนี่ย
ใครบอกหกวิไม่พอเนี่ยต้องถามว่าชีวิตประจำวันขับรถอะไร
คุณขับอะไรของคุณครับ
นะครับ นะ
ขับ สองจุดแปด
และ
ค่ะ
อืม
อย่าล้อสิ
และนี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับของ
อืม
DEEPAL S ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ L ศูนย์
ครับ
เจ็ด
ใช่แล้ว
ครับ
พี่ต๊อบพี่วันคิดเห็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้สัมผัสคันจริงคร่าวๆ
คุณต๊อบมา
เบื้องต้นภายนอกภายในชอบทั้งหมดเหลือแค่การขับขี่ว่าเออขับจริงแล้วจะเป็นไงและราคาว่าจะเท่าไหร่
อ่ะคิดยังไงบ้างครับคุณวสา
โอ้โหแน่นอนครับคุณคิวผมบอกเลยว่าผมสาย SUV
อ่า
ซึ่ง S ศูนย์ เจ็ด เนี่ยให้มาดีมาก
อืม อ่า
โอ้โหแบบวัสดุทุกอย่างนี่คือพรีเมียม
จริง
สีก็ถูกจริต
อืม
ลูกเล่นเอยอะไรเอยใครขึ้นรถมาด้วยเนี่ยพราวแน่นอน
ใช่
อืม
เออแต่ถ้าเรื่องของพื้นที่เก็บของอ่ะ ผมชอบคันนี้
อ่
อ่า
อ่า
ชอบ
า
ได้ใช้แน่นอน
ชอบนอนยาวๆ
ครับผม
คือโดยสรุปก็คือตัวรถเนี่ยดีนะครับ
อ่า
ดีครับ
ออปชันดี Perceived Quality วัสดุต่างๆดี แ
อืม
ดีครับ
ต่ว่าอย่างคัน S ศูนย์ เจ็ด เนี่ยอ่ะก็ต้องมาดูว่าวิ่งจริงเนี่ยจะวิ่งได้ไกลแค่ไหน
อ่า อ่าเหลือ
ใช่
นะครับพอเจอการใช้งานจริงเพราะว่าตัวเลขที่เคลมเนี่ยก็อยู่ที่
เท่าไหร่
สี่ร้อยแปดสิบห้ากิโลเมตรนะครับ
อืม
ครับ
ก็ถือว่ากลางๆไม่ได้น้อยแล้วก็ไม่ได้ถือว่าเยอะ
กลาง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 
ครับ
นะครับอ่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับสำหรับ DEEPAL ทั้ง สอง รุ่นเนี่ยก็ลองไปดูคันจริงได้ที่งาน Motor Expo ช่วงปลายเดือนนี้นะครับ
ๆอืม
ครับ
หรือว่าช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนาะแล้วก็รอติดตามราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการของรถยนต์ทั้ง
อืม
สอง รุ่นว่าจะออกมาว้าวหรือเปล่าจะ
เออหรือจะ
อืม
buy or buy
ว้าวแบบไหนว้าวแบบว้าวแพงหรือว่าว้าวถูก
อ่า
โอ้ว้าว
เออเป็น buy ที่แปลว่าซื้อหรือว่า
เออจะบายไหน
buy ที่ buy แบบนี้ก็ต้องมา
เออ
รอลุ้น
รอลุ้นกันนะครับเพราะว่านะอย่างที่บอกไปคือตัวรถเนี่ยทำมาดีแล้วเหลือแค่ราคา
ดีไหม
นะครับกับโปรโมชั่นต่างๆว่าเอ้ย
อืม
อืม
จะเร้าใจมากน้อยแค่ไหนแล้วก็อยากจะให้ติดตามในแง่ของแคมเปญการดูแลรักษาการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยบางทีก็อาจจะต้องคำนึงถึงในเรื่องของ warranty
ใช่
ครับ
หรือว่าการรับประกันหรือว่าการบริการหลังการขายซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่
อืม
ต้องจับตามองโดยเฉพาะแบรนด์ที่เพิ่งจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย
อืม แล้วก็ส่วนเรื่องของสเปคออปชันต่างๆเนอะรายละเอียดที่แบบยิบมากๆเราอาจจะไม่ได้พูดทั้งหมดเนาะพวก
อืม
ครับ
เอดัสเอโดเอดัสต่างๆคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์
ใช่
Headlightmag ของเราด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วก็จะมีให้
อา
อืม
ชมกันแบบครบๆเลย
ครับผม
นะครับเอาละวันนี้ก็ผมคิวยุทธชัยพนุมาตร
ก็ไปที่มีสุขมากครับ
วันวรสารเจริญครับ
ขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีคร
คร
สวัสดีครั
บ
ับ
ับไปดูคันสีส้มต่อนะชอบ
เออ ไป ๆๆๆ
ไปเลยไปเลยไปเลย
อยากซื้ออะ